รีวิวงาน NR มิ่งตีด Meeting ด้วยคำถามสั้นๆคำถามเดียวฮะ พี่นิกเอาเงินผมไปเพิ่มไหม <laughs> คุ้มเกิน ไม่ขาดทุนใช่ไหมพี่ พวกผมช่วยออกเงินได้นะ
เริ่มโชว์แรกด้วยละครเวทีจำลองเหตุการณ์ NR เจ็ดวันเจ็ด Content พี่กุ๊กรับบทโดยเจดำ เจดำรับบทเป็นพี่กุ๊ก แทงกันยับ <laughs> จริงๆ part นี้มีพี่แอร์เดอะมูสเป็นแขกรับเชิญ รับบทเป็นพี่นิก NR แต่เพลินเกินลืมถ่าย ส่วนนี่คุณลินเฮ้พี่อ้นเดอะไวท์นะ ขึ้นมาตอนจบโชว์แล้วโดนพี่นิกไล่ลงไป
เจ็ดวันเจ็ดคอนเทนต์วันนี้ครับ NR
ส่วนนี้เป็นช่วง NR คอนบ่าวที่เปลี่ยนจาก NR ที่ให้พลังเชิงบวกเป็นพลังบวกแม่งให้หมด
นักเตะสารพัดประโยชน์ครับดีโอโกดาโล
คือมันเปิดบอลผมอยากเปิดมันอะ ถ้าเอาตรงๆเลย แล้วผมคิดว่าในนี้หลายคนก็อยากเปิดมันเหมือนกัน
พี่อ้นไซตามะมาอีกแล้วฮะ แต่ยังไม่ถึงคิวครับลงไปก่อน
ไม่ใช่คิวพี่ครับ
โอ๊ตปราโมทย์ <laughs> เสียงหลงเลยเป็นไงล่ะ แขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์เลยในช่วง NR Cafe ครับ และมาพร้อมถ้วยคาราบาวครับของนิวคาสเซิลอีกด้วย
ไม่กี่วันก่อนได้แชมป์ยังวะ
ช่วงนี้ยังไม่ได้เลยครับพี่
ยังไม่มี
ยังไม่มีคิวให้สารวัตรอ้นอีกฮะ เดินลงไปอีกแล้ว
สงสัยเหมือนกันไหม ถือไก่ทำไมวะ
ช่วงร้องเพลงภาคบอลบรรเลงกีตาร์โดยโกนัทคู่หูพี่นิกตั้งแต่ทำวิทยุออนไลน์
ลายา ลายา แดนเบิร์ด แดนเบิร์ด ติงน้องเด็กๆขอบคุณทุกส่วนจริงๆไม่มีทุกส่วนงาน
ขอบคุณทุกส่วนแล้วแต่ยังไม่ถึงคิวพี่อ้นสักทีครับ <laughs> แล้วนี่ครับโคตรเซอร์ไพรส์แฟน NR เต็มกราฟ เจออโมริมเต็มวง เซอร์ไพรส์มากจริงครับ ถึงแม้จะมีข่าวหลุดออกมาแล้วแต่ว่าก็ <laughs> เจอจริงๆก็ยังขนลุกยังเซอร์ไพรส์อยู่ดีครับ ช่วง after party ครับ กระโดดกันว่อนเลย อันนี้พี่กุ๊ก body surf อยู่ พี่นิกเล็งจะ body surf ด้วยแต่แฟน NR บอกอยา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  มางาน NR ต้องแวะถ่ายรูปกับคนดังก่อนจะเข้าถึงตัวไม่ได้แล้ว
ดังจริงวันนี้ มีออร่ามาก
มาชื่นชมผลงานพี่อ้นเดอะไวท์ด้วยครับ
วันนี้สคริปต์พูดบนเวทีดีมากพี่
ไม่ได้พูดเลยวันเนี้ย
ไม่ได้พูด
อะไรเลยเออพูดตรงไหนวะ
และขาดไม่ได้ครับชายผู้เป็นที่มาของงานวันนี้
Congratulation สิบปีครับ
ขอบคุณมากปักจง วันนี้ไม่เป็นไอจงหนึ่งวันเป็นปักจง
เจอกันร้อยปี NR
ใช่ใช่ก็ตอนนั้นก็จะเป็นลิงคินพาร์คอะไรหลายสัตว์เออมันไหมวันนี้มันไหม
ถูกมาก
ขอบคุณที่มาปักจง ติดตามจงกันด้วยนะครับ
นั่นแหละฝากติดตามไอจงด้วย <laughs> ไม่ใช่ก็ต้องขอบคุณ NR มาก ๆ ครับ ไม่ใช่แค่งานงานนี้แต่คือความสุขที่มอบให้ในทุก ๆ วันเลย สุดท้ายอยากบอกว่าพวกเรารัก NR เพราะ NR รักคนดูทุกคน ให้เราดูบอลและเป็นความสุขของกันและกันตลอดไปครับ จากไอจง